สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้มาไถหางพรวนค่ะ ไถกลบตอยางนะคะ เรามาไถหางสามเมื่อวานนะคะ วันนี้ลูกค้าก็เลยให้มาไถหางพรวนต่อเลยนะคะ ไถเมื่อวานเราไถแหวกออกจากตอยางเนาะ วันนี้ก็มาไถหางพรวนกลบเข้าคืน เพราะเมื่อวานไถตัดรากยางไปค่ะ วันนี้ก็ไถกลบเข้าคืนนะคะ ลูกค้าจะปลูกมันเนาะ มันเดือนสิบสอง นี่เราก็ไถกลบเข้าข้างตอก่อนนะคะ แล้วค่อยไถพืชทีหลัง ตอนนี้เราก็ไถกลบเข้าข้างตอก่อน แต่มันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ สำหรับของน้อยแทรกเตอร์ก็คือ ไถกลบเข้าข้างตอก่อนนะคะ แล้วนั้นเวลานั้นเราก็ไถพืชทีเดียว อันนี้ที่เราไถตัดหัวไว้นะคะ เราก็ไถกลบเข้าคืนนะคะ เพราะว่ามันจะมีตอยางอยู่ ตรงหัวร่องอะค่ะ เหลือไว้ตอหนึ่งคือเป็นแดนแล้วก็เป็นทางนะคะ เราก็ไถตัดรากยางออกนะคะ แล้วก็ คราวนี้ก็มาไถกลบเข้าคืนนะคะ พอเวลาปลูกมันก็จะได้เนื้อที่เพิ่ม แต่บางเจ้าก็ จะไม่ทำแบบนี้นะคะ บางเจ้าก็จะไถไปเลยไม่ไถตัด เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาไปหน่อยนึง แต่ว่า สำหรับเราเมื่อลูกค้าต้องการนะคะ เราก็ทำให้ได้ แต่มันก็เป็นแล้วแต่ละคนล่ะค่ะ ว่าเขาจะทำยังไง แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคัน แล้วแต่คนขับนะคะ แล้วมันจะง่ายต่อการเวลาเราไถไปด้วย เราจะได้ไม่ตกหลุมตกร่องที่ตัวเองไถนะคะ ไถไปได้สักนิดนึง เราก็กลับมาไถกลบร่อง ร่องที่เราไถไว้เนี่ยค่ะ ร่องตรงเนี้ย เนี่ย ที่เราไถไว้ ที่แหวกออกจากตอยางอะค่ะ เราก็ไถกลบ เอาเวลาปลูกมันมันก็จะยกร่องได้หมดเลยนะคะ ไถให้กลบให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เราก็ไถกลบคืนนะคะ เห็นไหมคะ ตอยางแบบนี้ถ้าเราได้ไถตัดรากแล้วนะคะ เขาจะผุเร็วนะคะ จะตายเร็ว จะผุเร็ว แต่ถ้าเกิดเราไถ ไถไม่ตัดรากไม่อะไรเลย มันก็จะผุช้าตายช้านะคะ เพราะว่ารากเขายังอยู่ครบสมบูรณ์ เขาก็สามารถ แทงต้นแทงยอดออกมาใหม่ได้นะคะ เพราะเท่าที่เคยไถมาก็คือ จะไถแบบนี้เลยค่ะ จะไถตัดรากก่อนแล้วค่อยไถกลบทีหลังนะคะ มันจะทำให้ต้นตอยางเนี่ยผุเร็วนะคะ แต่ตอยางนี่ก็มีแต่ตอใหญ่นะคะ ตอใหญ่พอสมควร มันก็เลยไถได้ห่างนะคะ ไม่สามารถไถให้ชิดได้ เวลาเราไถอย่างเงี้ย บางร่องอ่ะมันตอมันใหญ่ เราก็ไถได้เหลือมันเหลือเยอะ ไถก็ไถเบียดตอที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะเนาะ บางที่ดินก็แข็งแล้วนะคะ ดินเริ่มแข็งกันแล้ว แต่บางที่นี่เละก็ยังเละอยู่เหมือนเดิมนะคะ พอมีเจ้าหนึ่งที่เราไปไถนะคะ ก็ยังเละอยู่ยังไถไม่เสร็จนะคะ ที่ประมาณหกไร่นะคะ ไถได้แค่ครึ่งเดียว แต่ดีที่เจ้าของเจ้าของสวนเขาไม่รีบนะคะ เขาอยากไถเปิดหน้าดินไว้เฉยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ